ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Clubhouse YouTube Facebook หรือในห้อง Zoom นะครับ ก็วันนี้เข้ามากันเยอะนะครับ สงสัยโดนลากใช่ไหมเข้ามาเนี่ยโดนลากมาหาให้คนปลอบใจหรือเปล่า <laughs> ที่นี่ไม่มีคำปลอบใจเราคุยกันด้วยความจริงนะ <laughs> นะครับ เออนะ แบบเวลาเมื่อไหร่โดนลากมามาหานะครับพอเมื่อไหร่กำไรแล้วไม่มาหาลืม <laughs> โอเค มาเข้าเรื่องดีกว่าครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ครับ ยังไงก็อย่าลืมครับ กดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ จากช่องของเราแบบนี้ ส่วนใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ แล้วก็จะได้ลิงก์ในส่วนของการเข้ามารับชมในห้องซูมกันด้วยนะครับ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับ ก็มีปัญหาอะไรยังไงก็ลองมาพูดคุยกันได้นะ ผมเองก็ ต้องบอกว่าเอามาแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะครับ เอามาแลกเปลี่ยนกันมาพูดคุยกันนะครับ ก็ ผมว่าก็เป็นอีกสังคมหนึ่งนะครับ เป็นเพื่อนใหม่ที่ผมว่าเราเป็นเพื่อนกันดีกว่านะนะครับ ก็ได้แลกเปลี่ยนกันครับ ในมุมมองของผม ในมุมมองของเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็จะได้หลากหลายมุมมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวผมเองผมก็รู้สึกว่าบางทีการได้คุยกับเพื่อนหลายๆท่านเนี่ยมัน มันก็ทำให้ผมได้อะไรหลายๆอย่างนะครับ ในมุมมองข่าวสารนะ เพราะ ผมเองก็ยินดีที่จะเปิดรับฟังทุกท่านนะครับ ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับ ก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชี กันเข้ามาได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เปิดบัญชีกับเราเข้ามาเป็น member กับเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ก็รวมถึงได้แนวทางนะครับ เอามาแลกเปลี่ยนเอามาพูดคุยกัน ก็จะได้เอาออเดอร์ที่ผมเทรดหรือทีมเราเทรดเนี่ยมาแชร์มาพูดคุยกันเป็นแนวทางนะครับ ก็ต้องบอกว่าย้ำว่าอย่าเรียกมันว่าคือสัญญาณละกัน ผมไม่อยากให้เป็นสัญญาณผมอยากให้เพื่อนๆทุกท่านได้มีแนวทางในการเทรด แนวทางในการวิเคราะห์ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งละกันครับ ในเรื่องของมุมมอง นะครับ จริงๆมุมมองนักวิเคราะห์หลายๆท่านก็แตกต่างหลากหลายเดี๋ยวผมแต่ผมเป็นเทรดเดอร์นะอย่าเรียกผมเป็นนักวิเคราะห์ผมเป็นเทรดเดอร์แล้วกัน ก็ได้ภาพหลายๆมุมแล้วกัน ไปแลกเปลี่ยนกันนะครับอ่ะมาเข้าเรื่อง ราคาของเราดีกว่าภาพเดือน ก็ จะพูดยังไงดีจริงๆอ่ะอย่างที่ผมบอกภาพเดือนอ่ะผมมาติดใจการหลุดโลอยู่ยังติดใจอยู่นะ การหลุดโลนี้ทำให้ผมมองว่าจริงๆแล้วมันมีโอกาสกลับตัวลงได้แต่ผมจะ พูดได้เต็มปากถ้ามันไม่หลุด trend day ขึ้นนะครับแต่มันหลุดขึ้นมาก็เลยเอาเป็นว่าขอดูสถานการณ์รอดูทรงรอดูภาพการปิดเดือนเดือนนี้ก่อนแล้วกันครับจะได้คุยกันได้ว่าการปิดเดือนเนี่ยจะปิดแบบไหนถ้าเกิดปิดเดือนแดงออกมานะครับ ลงต่อแบบเนี้ยมีโอกาสที่เดือนหน้าจะทุบลงต่อได้แต่ตอนนี้ขอยังไม่พูดเพราะเดือนยังไม่ปิดนะครับก็พูดไปก็เท่านั้นเพราะเดือนยังไม่ปิดใช่ไหมนะครับก็เอาเป็นว่าสัญญาณจากเดือนที่แล้วครับให้ระวังแรงซื้อแต่มันซื้อมาช่วงครึ่งเดือนแรกแล้วไงมันซื้อมาครึ่งเดือนแรกแล้วทีนี้ต้องมาลุ้นครึ่งเดือนหลัง ว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ยบวกไปแล้วครึ่งเดือนหลังจะทุบกลับมาแบบนี้หรือไม่สำหรับภาพ week นะอันนี้ week หนึ่ง week สอง week สามและ week สี่ตอนนี้เราอยู่ในช่วง week สาม ถ้า week สามปิดแดง week สี่ปิดแดงได้นะซึ่งถ้า week สี่ปิดแดงมานั่นหมายความว่าไงครับแท่งเดือนปิดแดงไง ถ้าแท่งเดือนปิดแดงเดือนหน้ามีโอกาสแดงต่อเนี่ยหนึ่ง week หนึ่ง week สอง week สามและ week สี่สำหรับเดือนหน้านะอันนี้ก็จะเป็นเซฟถูกไหม ก็นั่นหมายความว่าเซฟมีโอกาสแดงได้ แต่ ขอยังไม่คุยเยอะเผื่อ week สี่ถูกซื้อกลับขึ้นมาทุกอย่างก็จบเหมือนกัน กลับไปเจอกัน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ นะก็เอาเป็นว่าไอ้ภาพเนี้ยเอาไว้ถ้าเปิดมันปิดแดงแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นยังมองอยู่ยังระวังอยู่นะครับแต่เป้าผมจริงๆผมมองก็ มีโอกาสย่อนะครับหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เป็นเป้าแรกแล้วกันเป็นรับแรกรับแรกไม่ได้หมายความว่ารับอยู่ นะครับอาจจะลงไปลึกกว่านั้นก็ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเพราะสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วถ้าจะกลับมาเข้าซื้อหรือกลับมาบายเนี่ยก็คงจะต้องให้เห็นสัญญาณการกลับตัวใน time frame เล็กก่อนเล็กผม อาจจะมองที่สี่ชั่วโมงนะ นะครับเล็กแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนเล็กหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเนี่ยมีสัญญาณเบรกขึ้นทุกวันแหละครับนะแต่ผมเองอาจจะมองมาสักสี่ชั่วโมงอะไรประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะย่อมันลึกได้แค่ไหนเดี๋ยวไปพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ มาที่ในส่วนของภาพ week ครับอย่างที่ผมบอกว่า week หนึ่ง week สองเนี่ยมันปรับตัวบวกขึ้นมาเห็นไหมทีนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของ week สาม ถ้า week สามปิดแดงก็คือ week นี้นะครับถ้าปิดแดง week หน้ามันมีโอกาสลงต่อแบบนี้ถ้าลงต่อได้ปิดลึกเดือนหน้าอย่างที่ผมบอกมันมีโอกาสลงต่อได้ไง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ในช่วงสภาวะของ week สาม เพราะฉะนั้นถ้าเกิด week สามเนี่ยมันปิดมาแบบเนี้ยความน่าจะเป็นของเดือนอ่ะไม่เอาเดือน ความน่าจะเป็นของสัปดาห์หน้า มันมีโอกาสปรับตัวลงมาต่อครับ เพราะฉะนั้นเป้าแรกแนวรับแรก หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ แนวรับถัดไป หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ นะครับ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ แถวนี้ นะครับ แต่ถ้าเกิด worst case สุดๆ ก็คง หนึ่งพันเจ็ดร้อย แหละครับ จริงๆ ถ้าเกิดมันมาจบแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อย เดือนนี้นะ ผมให้โอกาสเดือนหน้ามีโอกาสลงสูงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นระวังนิดหนึ่งนะครับ การปิดของเดือนมีนัยยะสำคัญด้วยนะครับ เพราะถ้าเกิดเดือนปิดเป็นโดจิก็มีโอกาสขึ้น แต่ถ้าเกิดเดือนลากแดงต่อเดือนหน้ามีโอกาสลงต่อได้ อันนี้ต้องติดตามต้องระวังสักนิดหนึ่งนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกแหละ ภาพ day มันก็เบรกมา เดี๋ยวพาไปดู day อีกทีหนึ่ง เอาเป็นว่า เดี๋ยวต้องติดตาม week สามและ week สี่กันต่อนะครับ ว่าจะปิดมาแบบไหน ถ้าปิดแดงต่อเนื่องให้ระวังการลงต่อนะครับ มากันที่ภาพ day ครับ ผมขออนุญาตนะครับ ไปเร็วนิดนึงนะครับ คุณโทนี่บอกผมว่าให้รีบลงนะ อย่าอย่ากินเวลาคุณโทนี่ <laughs> คุณโทนี่บอกอยู่นะครับอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร จริงๆเราคุยกันเมื่อเช้าเยอะแล้ว จริงๆในในรอบค่ำเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาตามกันครับว่าเราจะควรปรับแผนปรับกลยุทธ์ยังไง และวางแผนยังไงต่อสำหรับวันนี้นะ เอาแค่วันนี้ เพราะว่าเช้าเนี่ยเราคุยกันภาพวีคภาพเดือนพอสมควร และเดี๋ยวเดี๋ยวจบวันวันนี้เนี่ย คือด้วยส่วนตัวผมเทรดยาวใช่ไหมด้วยส่วนตัวผมเทรดยาวแล้วมองภาพค่อนข้างยาว เพราะนั้นผมก็จะยังไงผมจะพูดได้เนี่ยก็คือจะต้องรอจบ day นะครับ ซึ่งทำให้พอจบ day เนี่ยเช้าเราจะได้คุยกันว่าแผนเป็นยังไง นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่าไอ้ week สามเนี่ย ไอ้ week หนึ่งขึ้นมา week สองขึ้นมาหนึ่งสองสามเท ทีเนี้ยไอ้สามเทเนี่ยมันจะเทแค่ไหน ถ้าใครได้ตามบทวิเคราะห์มาก่อนหน้านี้ทั้งบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์หรือบทวิเคราะห์เมื่อเช้า ไอ้ week สามเนี่ยถ้าเกิดเราย่อยมาที่ day นะครับ ผมประเมินเอาไว้นะว่า ตั้งแต่วันจันทร์เลยเอาวันจันทร์เทขายมาแบบเนี้ยผมมองว่าอังคารพุธพฤหัสและวันศุกร์จะเทต่อเนื่อง ผมยังมองภาพเดิมนะครับ ไปตามดูบทวิเคราะห์ผมด้วย ย้อนหลังคือบทสัปดาห์บทวิเคราะห์สัปดาห์ผมจะคุยภาพพวกนี้เอาไว้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราอยู่กันในวันพุธถูกไหมถ้าวันนี้ปิดแดงพฤหัส และศุกร์ผมมองว่าจะมีโอกาสแดงต่อแดงไกลแค่ไหนเอาผมมองง่ายๆมองใกล้ๆแค่หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ก่อนเอารับแรกก่อนไอ้ต่ำกว่านี้หนึ่งเจ็ด สามสิบถึงหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์แถวนี้เดี๋ยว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 ค่อยว่ากัน เอาเท่านี้ก่อนพุธพฤหัสศุกร์ ถ้ามันมาต่อเอาไม่ต้องเยอะครับ เอาแค่นี้พอมีโอกาสหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์นะครับ อันนี้ฝากเอาไว้แต่ว่าเราจะคุยไอ้เรื่องแท่งวันพฤหัสได้ ก็ต้องให้รอวันพุธเนี่ยจบก่อน ถูกไหมซึ่งไอ้แท่งสัญญาณของวันพุธวันนี้เรารับสัญญาณมาตั้งแต่วันอังคาร ซึ่งเราได้วิเคราะห์กันในรอบเช้าไปแล้ว ทีนี้ทำให้ในรอบบ่ายช่วงบ่ายช่วงสักประมาณ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ผมได้ปล่อยคลิปใน TikTok ออกไปตัวหนึ่ง ก็คือเรื่องของสัญญาณของ สี่ ชั่วโมง เดี๋ยวไปดู สี่ ชั่วโมงกันครับ เกิดอะไรขึ้นที่ สี่ ชั่วโมง ก็ ก็นี่ไงครับ สัญญาณกลับตัวใช่หรือไม่ นั่นคือที่ไปที่มา เพราะอะไรจันทร์อังคารเรามองแล้วว่าสัญญาณมันลบ วันพุธเรามองว่าจะลงต่อถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาหาแหละว่าสัญญาณลงของวันพุธเนี่ยจะเกิดขึ้นตอนไหน ซึ่งเราได้เห็นกันตอนกี่โมง ประมาณ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ แถวนี้แหละครับ ทำให้เราปล่อยสัญญาณเตือนตัวนี้ออกมาใน TikTok ด้วย เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ตาม TikTok เนี่ยไปตาม TikTok ไว้ด้วย มันเป็นคลิปแค่ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีเท่านั้นเอง ผมถึงไม่ลง YouTube ไง เพราะเรามารออัปเดตสัญญาณตัวนี้ให้นะครับ ก็ได้อัปเดตไปแล้วนะ เพราะนั้นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น และถ้าใครได้ตามนะครับ ผมได้คุยเอาไว้แล้วว่ามันจะมีโอกาสลากต่อช่วงประมาณ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ เพราะอะไร เพราะมันจะเป็นช่วงเวลาของการปิดแท่งถัดไปไงครับ เฮ้ย ทำไม ทำไมในวิเคราะห์ในแผนการเทรด ที่เราส่งให้ในกลุ่ม ผมถึงคุยเอาไว้ว่า เอ้ย น่าจะมีโอกาสนะ ในช่วง หกโมงถึงหนึ่งทุ่มเนี่ย น่าจะวิ่ง เพราะอะไรผมคาดการณ์ถึงการปิดแท่งถัดไป สี่ ชั่วโมงแท่งถัดไป ก็คือเดี๋ยวจะปิดเนี่ยสักประมาณ หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มจะปิดประมาณนี้ ผมถึงมองว่าช่วง หกโมงเนี่ย สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ให้ระวังการลากลงมา ก็นั่นแหละครับ สาเหตุที่ไปที่มา ที่เรามองเอาไว้ในแผนการเทรดในกลุ่มในห้องที่เราส่งให้ ก็เป็นเรื่องของ timing เรื่องของเวลา เรื่องของ market cycle เรื่องของรอบตลาด ใครไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ไปดูคลิปสอนนะครับ Dow Theory ของของเราได้นะครับ ก็แอดมินน่าจะส่งให้แล้วมั้ง คลิปสอน Dow Theory นะครับ เรื่องของ timing แล้วกัน ก็ทำให้เรามองครับว่ามีโอกาสปรับตัวลงต่อในช่วงค่ำนี้ แต่ทีนี้เดี๋ยวมันจะมีข่าวมีประกาศเรื่องของตัวเลขต่างๆ แล้วก็รวมถึง เอฟ โอ เอ็ม ซี ด้วยในคืนนี้นะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วทั้ง Day Week ผมมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อ เพราะฉะนั้นเป้าถัดไปครับ หนึ่ง เจ็ดห้าศูนย์ถึงหนึ่งเจ็ดหกศูนย์บริเวณนี้ ที่มองเป็นเป้าหมายต่อไป นั่นคือภาพของสี่ชั่วโมง นะครับ ที่เรารอกันนี่แหละครับ จริงๆก็ไม่เยอะ แต่อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่แหละว่าชุดนี้มันเป็นชุดย่อ มันเรามองในหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เนี่ยเป็นรับแรกนะครับ หรือ support หนึ่งนั่นแหละ มีโอกาสกลับตัวไหม มีโอกาสกลับตัว แต่ไม่รู้ว่าจะกลับไหม ส่วนตัวผมจะสะสม buy ก็ต่อเมื่อเห็นสัญญาณการกลับตัว เท่านั้น แล้วโอกาสกลับตัวแล้วขึ้นไป เป้าถัดไปคือหนึ่งแปดสามศูนย์นะมีไหมมี ใครตามวิเคราะห์มา wave เนี้ยผมมองว่าเป็นอาจจะเป็นมีโอกาสเป็น wave หนึ่ง แล้ว wave ที่ย่อลงมาตรงเนี้ย ผมมองว่าเป็น wave สอง ไม่อิง Elliott Wave นะครับ ขออภัยสำหรับเพื่อนๆที่ อาจจะใครเซียน Elliott Wave มาก็ตาม ผมไม่ได้พูดถึง Elliott Wave นะ ผมมองแค่มันเป็นคลื่นของการพักฐานเท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดคลื่นสองเนี่ยมันจบแค่หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ แล้วยกเผลอๆนะครับ หนึ่งแปดสามศูนย์นะเอาไม่อยู่ไปเจอกันหนึ่งแปดห้าศูนย์อันนี้คือกรณีที่ราคากลับตัว เร็ว แต่ถ้าราคาไหลลงมานะครับ ไม่ support หนึ่งเอาไม่อยู่หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เอาไม่อยู่ เดี๋ยวมาเจอที่ sup สอง และ sup สามก็คือหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ถึงเท่าไหร่หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับ บริเวณนี้เจ็ดศูนย์ศูนย์มันอยู่แถวนี้ นะครับ ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีรับถัดไปอีก แต่ถามว่าอยู่ๆคุณจะมาสวนหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ได้ไหม ส่วนตัวผมจะไม่ทำใครอยากจะสวนไม่ว่าไม่ผิด แล้วแต่กลยุทธ์ต่างคนต่างกลยุทธ์นะครับ ไม่ได้ผิดถูกไหมแต่แค่ส่วนตัวผมอะผมผมจะยังไม่สวน จนกว่าจะเห็นสัญญาณกลับตัว อะไรก็ช่าง Divergence จะ Oversold หรืออะไรใดๆก็ตาม ไม่ได้ผิดนะ แต่ด้วยเทคนิคของผมเนี่ยผมเล่นเทรนด์เพราะนั้นผมจะต้องเห็น การที่ มีโมเมนตัมที่มันเปลี่ยนไป มีสัญญาณการกลับตัวแล้วค่อยว่ากัน แต่ใครรับความเสี่ยงได้อยากจะสวนคุณก็จะได้ราคาที่ดีกว่าผม ก็ยินดีด้วยครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันเสี่ยงไปหน่อย ก็เลยรอแค่นั้นเอง ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้ามันไม่หลุดเทรนด์กลับมา แล้วมันลากกระชากลงมาหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ได้ไหม ก็ได้ไง ก็อย่างที่บอกว่าไอ้ชุดนี้มันเบรกขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ มัน break ดี หนึ่ง มัน break trend ที่ เราอะตามมันมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว ดี หนึ่ง ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ บอกไว้เลย เพราะอะไร มันตั้งมาตั้งแต่ต้นปี ถูกไหมแต่ไออีกส่วนหนึ่งอะมันก็ break trend เดือน มันก็ break trend ห้าปีเหมือนกัน คุณจะเชื่ออะไรล่ะ คุณจะเชื่อเทรนด์ day หรือคุณจะเชื่อเทรนด์เดือน ไม่ได้ผิด มันอยู่ที่กลยุทธ์ของคุณไงจังหวะเล่นของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันถูกไหม แต่ผมเองอ่ะผมผมก็ระวัง ระวังเหมือนกันไอ้เทรนด์เดือนอ่ะแต่ไอ้เทรนด์ day ก็เบรกมาแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็อาจจะรอแค่รอไงครับ กลับตรงไหนกลับกลับตรงนี้ หรือจะมากลับตรงนี้ หรือจะมากลับตรงนี้ ถ้ากลับสองจุดนี้ มีโอกาสเป็น strong trend ได้ strong trend ในลักษณะของการขึ้นนะครับสองจุดนี้นะ แต่ถ้ากราฟมาในลักษณะของการ sideway up จริงๆ ก็มีโอกาสลงมาเล่น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็จังหวะการพักก็ต่างกัน ก็ทีนี้ไอ้เรื่องพวกนี้ก็ไปตามทฤษฎีแหละครับ ถูกไหมใครแก่วิชาหน่อยเทรดมานานหน่อยน่าจะพอเข้าใจเรื่องของทฤษฎีกันบ้างใช่ไหมครับ แต่ว่าผมเองขอไม่พูดแล้วกันในเรื่องทฤษฎีเดี๋ยวไปดูกันในคลาสสอนแล้วกันครับ คลาสก็ คลาสฟรีนะครับ ติดตามกันได้ ติดต่อแอดมินเข้ากลุ่มเรียนได้นะครับ ไม่ได้เก็บตังค์นะครับ คลาสฟรีนะ อ่ะก็เรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องของทฤษฎีเหล่านี้แหละ การพักลึก การพักน้อย เรื่องของอะไรครับฟิโบนัชชีไง ไอ้จุดเนี้ย หกสิบเอ็ดจุดแปด ถูกไหมใครตามบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์เข้าใจ ไอ้จุดเนี้ยห้าสิบ ถึงสามสิบแปดนี่คือจุดนี้ แต่ไอ้ตรงเนี้ยมันคือยี่สิบสาม การพักลึกถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ มันเป็นสัญญาณของการ sideway นั่นคือที่ไปที่มานะครับ ก็ฝากเอาไว้นะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ครับสำหรับเป้าหมาย หรือ support ถัดไป ต้องเรียกว่าเป็น support แหละ เพราะว่าตอนนี้เทรนด์ผมมองว่ามีโอกาสกลับมาขึ้นได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจังหวะไหนจะเป็นจุดที่เราเก็บของกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของภาพชั่วโมง ชั่วโมงยังไม่หลุดกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นยังต้องระวังการถูกซื้อกลับอยู่เสมอนะครับ กรอบนี้คุยไปแล้วเมื่อเช้า ผมขอไม่คุย เพราะเดี๋ยวผมจะกินเวลาคุณโทนี่ <laughs> นะครับ เอาจริงๆอ่ะภาพพวกนี้มันคุยกันเยอะ เมื่อเช้าเราก็คุยกันใช่ไหมครับ ก็ จุดหนึ่งก็ขึ้นมาเล่นกรอบด้านบน ก็บอกแล้วว่าให้ระวัง ถ้าขึ้นมาแล้วยังไม่หลุดกรอบ อย่าเพิ่งไปบาย ในทางลงมาเช่นกันครับ อย่าเพิ่งรีบเข้ามาช้อน เพราะอะไร เพราะเทรนด์มันเป็นขาลงอยู่ นั่นคือสิ่งที่ผมบอกให้ระวัง แต่ถามว่าใครรับความเสี่ยงได้ คุณอยากจะเล่น short ด้านบนเล่น buy ด้านล่าง ไม่ผิด แล้วแต่กลยุทธ์ แต่ส่วนตัวผมอะผมไม่สนเทรนด์ แม้จะเป็นการ sideway sideway แต่มันก็เป็น sideway down ถูกไหมก็ยังติด down เพราะนั้น buy ผมจะไม่เล่นครับ นะแต่ก็ระวังตอนนี้ผมนั่งเฉยๆเหมือนคุยในห้องนะตอนนี้ผมขอนั่งเฉยๆแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่สวนเทรนด์แค่นั้นด้วยเหตุผลเดียวเลยครับ อืมนะครับก็ฝากเอาไว้นี่ก็จะเป็นมุมมองนะครับสำหรับทองคำของเราในรอบค่ำวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆรับชมอยู่ทาง Clubhouse ยังไงก็สามารถติดตามรับชมไลฟ์หรือดูกราฟวิเคราะห์ของเราได้ที่ช่อง Goo Invest ของเรานะครับ อ่าวันนี้ผมก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวมีจังหวะสัญญาณยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตเพิ่มเติมให้ละกันอาจจะเป็น TikTok ถ้ามีสัญญาณนะ แต่ตอนนี้จริงๆเมื่อเช้าสัญญาณเราน่าจะคุยไปจบแล้วแหละในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับแต่ถ้าเกิดมันยังมีอะไรที่มันน่าสนใจ เช่นสัญญาณการกลับตัวเพื่อที่จะขึ้น เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ถ้ามีนะนะครับแต่คิดว่าน่าจะไหลซึมแล้วไปเอาหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์กันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่อง TikTok ของเราไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดบางทีเรามีอัปเดตอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย สองสาม นาทีคุยกันรู้เรื่องผมจะอัปเดตทาง TikTok ให้ก็ดูด้วย TikTok เราจะมีช่องเก่าและช่องใหม่นะครับไปติดตามช่องใหม่นะดู TikTok ที่มันมีการอัปเดตนะครับช่องเก่าอาจจะไม่ได้ใช้ละ นะครับก็ฝากเอาไว้สำหรับใครที่รับชมกันอยู่ยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับแล้วก็จะได้ส่วนของ อ่าลิงก์เข้ามาห้องซูมกันด้วยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับผมก็จะเปิดห้องให้ก่อนสักประมาณสิบห้านาทีก็สามารถมาคุยกันได้แต่ถ้าเกิดไม่มีคำถามอะไรบางทีผมก็ ปล่อยรอนะครับอ่ะโอเคผมฝากไว้เท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในบทวิเคราะห์พรุ่งนี้รอบเช้าขอบคุณครับ